ปอปอเป็นแพ้อะปอ
เราไม่คือไฟดับเดินหาศพโวยเอ้ย
ปอปอเป็นแพ้
แพ้ของผี
แล้วทำไมกูโหวตแม่นยังวะ
แพ้ของฆาตกร
เมื่อกี้เราเชื่ออีเป้นะบอกเลยเราถึง
ไม่เชื่อเลยผู้โหวตปอ
เราเชื่อเป้
แล้วปอปอไม่ได้ทำ
กูก็โหวตกะตามไอ้ไข่ปะ แล้วมึงมาโหวตกูหาควยอะไรสัตว์
โหวตกันหมดเลย
เออ
อุ้ย
มึงกับคนเป็น
ของคุณไข่อ่ะคุณไข่ซื้อเท่าไหร่
อะไรนะ
เฮ้ยเงียบเงียบครับเงียบครับ
ไข่ซื้อเท่าไหร่
เดี๋ยวมีคนตายค่อยคุยกันครับ
เอ้า เจอใครอ่ะ
ถ้ากูตายฟรีกูโกรธแต่รอบเนี้ย
เจอที่ห้องแอดมินน่ะใส่สี
ใช่
ข้างแต่ผมมาไม่ทันตอนฆ่านะ
ไม่ได้ฆ่านะฮะผมไม่ได้ฆ่าผมเดินมาพอดีครับ
ห้องแอดมินมีท่อนะ
ใช่มีท่อใช่
แล้วไข่ไม่มุดอ่ะ
มุดบ้าเลยมึงเดินมาเจอมุดบ้าเลย มึงเดินมาเจอเมื่อกี้จึงกด report
อย่าเดินสวนขึ้นมาข้างบน
ปุ่ม report มันหายากอ่ะ
ไอ้เหี้ยหูเดินอีกนิดเดียวจะถึงแล้วไง
สีดำเลย
นิดเดียวเองอ่ะ
ท่อห้องแอดมินมันไปโผล่ไหนนะ
ท่อแอดมินไปโผล่ขวาโผล่ตรงห้องออกซิเจนปะไม่แน่ใจ
แล้วได้ไปปะ
มันไปโผล่คาเฟ่ได้ด้วยนะ
คาเฟ่อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
คาเฟ่ข้างบน
คาเฟ่พระรามเก้าอะไรอย่างเงี้ย เออหน้ามุดไปเนี่ย
คาเฟ่เฉย
มีที่ไหนโผล่ไซดอนไหม
แล้วก็มาเจอสีดำยืนอยู่ตรงศพปอนี่แหละ
ใช่
ไม่ทันเห็นว่าฆ่าหรือเปล่าไง
อ๋อ
เห็นอยู่แต่ไม่ report นะ
เพิ่งเดินมาครับกำลังจะ report เลยครับ
เดินมานานยัง
เพิ่งเดินมาครับเจอกันวิเดียวเอง
สรุปเพิ่งต่อยหรือต่อต่อย
อะไรต่อต่อย
ผมอยู่ห้องสีเขียวพอดีอ่ะ
คือกูก็ไม่รู้ไง จะเชื่อ
เจอพอดี
จะเชื่อยังไงดีวะ
แต่ก็มีแต่ส้มกับดำเพราะผมผ่านส้มมาคนนึงแล้วแต่ว่า
อ๋ออีส้มมึงรีบโหวตเลยนะอีเหี้ย
เออส้มเปล่าวะ ส้มรีบเลยอ่ะ
ยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวผู้ผมเมียมันตบตีกันอยู่ เออไอ้นี่โหวตใครนี่โหวตใครเนื่องจากเหตุผลอะไร
โหวตใครนะ
โหวตใคร
โหวตใครบอกกูด้วยเป้กูอุ้มคนอยู่แป๊บนึง
อีส้มมึงโหวตใครถ้าไม่รู้จะโหวตใครโหวตมึงนะ
โหวตตัวเอง
แล้วมึงโหวตใครเนี่ย
โหวตคนไหนได้โหวตคนไหน
ไม่มึงอะโหวตไปแล้วมึง โหวตไปแล้ว โอ้ยเหี้ย skip แล้วกันไอ้เหี้ยอยู่แต่ ลำคนบ้าไอ้เหี้ย
คนบ้าเยอะเกม
ยานอวกาศคนบ้าไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรเราระแวงสีแดงกับสีดำเอาไว้
ข
มึงต้องตายฟรีอ่ะคนบ้าเยอะ
โอ้ย หนึ่งเหี้ย
คนแบบนึง
อันนี้ก็หนักอยู่อันนี้
หมายถึงกด sabotage นี้หนักอยู่
โอเดทเหี้ยเลย LL
อ๋อโอเคอย่าพูดดิวะ
โอเดทเหี้ย LL เนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล
ตูดตาย
ฮัลโหลเจอศพครับตรงห้องชิลครับผม
คุยเลย
ห้องชิล
ห้องชิลมันมีท่อด้วยครับผม
ชิลเหรอไม่น่ามีนะ
ผมอยู่ห้องไฟอะเมื่อกี้เนี่ยไปทางไปห้องไฟ
ผมเพิ่งเดินมาจากเดินผ่านมาจากไอแนวข้างล่างครับแล้วเดินผ่านห้องชิลเจอครับ
ใครบอกด้วยนะอยู่เกมเก้าอิมอยู่
ผมอยู่ห้องสีเขียวอ่ะผมเห็นหมดเลย <laughs> ผมเห็นไอ้อะไรนะวีวีเดินตามสีม่วงลงไปพักหนึ่งอ่ะ <laughs> ผมส่องกล้องแบบยาวอ่ะ
ตัว
เราไม่ได้เดินตามสีม่วงจะเดินตามอะไรฉันอยู่เกมอีกเกมหนึ่ง เราอยู่อีกเกมหนึ่งเราอุ้มคนอยู่เกมเจ้าหญิง เราอุ้มคนกันกลับบ้าน
แล้ว
ยังไง
บทใครเนี่ย
โหวตใครโหวตเปิด
แอนเจอใครอะไรบ้างไหมอ่ะ
ไม่เจอเลยครับเจอแต่ศพครับแล้วมันตรงนั้นมันมีท่อด้วยครับ ก็เลยไม่รู้
แล้วดีดี้อ่ะดีดี้อ่ะ
ผีบ้าอย่าไปถามมัน
ถ้างั้นก็ต้องเอาตามที่มีไปก่อนอ่ะ มันก็ไม่มีข้อมูลอะไรอ่ะ โนแลนไม่เห็นอะไรเลยเหรอโนแลนอยู่ไหน
ก็สวนกับหนุ่ยเมื่อกี้ไง
โดน double kill
ผมอยู่
โดน double kill แพ้เลยนะ
เจอหรือไม่เจอก็แพ้ถ้าว่าโหวตถ้าโหวตนั่นนะ
ถ้าเกิดว่าไม่โหวตออกสักคนนึงอ่ะโดน double kill
เอาแล้วนี่โหวตใคร
ถึงไม่โหวตก็แพ้ double kill ก็แพ้
ให้โหวตใครอ่ะให้โหวตใครมันต้องโหวตสิก็โหวต
ต้องโหวตให้ถูกคน
เอาโหวตใคร
อ่ะ
ก็ถ้าตามบานาน่าก็ต้องโหวตสีน้ำเงินน่ะ
สีน้ำเงินเหรอ
ใช่แต่ก็คือ
ผมไม่มีข้อมูลอ่ะดิประเด็นอ่ะ
ผมเชื่อคนง่าย
นะครับ
ทำไม
เรื่องอะไร
ทำไมรอบนี้อีมินมันเชื่อง่ายจังวะ
เขาไม่รู้เหมือนกันไม่มีข้อมูลอ่ะ
เพราะว่าไม่มีข้อมูลไงวิ่งอยู่คนเดียว
แล้วประเด็นคือมันมีท่อด้วยตรงนั้นน่ะ
ต้องระวังสีดำด้วยนะเพราะว่ายังไอ้นั่นอยู่ตอนที่เจอศพปอ
เอาจริงๆเราก็ลืมไปแล้วเนี่ย
โอ้โหเราทำไมเราไม่ได้เล่นเลย
มึงตายไวไงตายคนแรกไงจะ
ไอ้ดอกกูยังไม่ได้เล่นเลยเดี๋ยวกูอยู่เกมเก้าอิ่ม
แล้วว่าแล้ว
ฉันยืนหลบมุมแล้วฉันก็อยู่เกมเก้าอิ่ม
คนตายพูดไม่ได้ครับ
กูเป็นผีแล้วอีดอก
ผีได้ผี
เอออุ้ยไปล้างชามก่อนเล่นไปก่อน
ไม่ต้องทำแล้ว quest อะ
เล่นเล่นไปก่อนไม่ต้องทำ quest เลยนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าจะทำก็
มันเป็นผีมันเป็นฆาตกรมันจะทำ quest ได้ไง
คนไม่รู้จะเชื่อใครใครเลยวะ โนแลนเจอที่ไหน
โอ้ยเจอตรงที่เลยห้องไฟจะไปห้อง engine ด้านล่างอะแต่ว่าผมไม่ได้เจอใครอยู่ตรงนั้นนะแต่ผมวิ่งมาจากที่แก้ออกซิเจนกับสีเหลืองอ่ะ ผมวิ่งสีเหลืองอยู่ออกซิเจน ฝั่งห้อง navigator ป่าวะห้องทางขวา
อือฮึ
ก็ผมเห็นสีเหลืองแก้ออกซิเจนแล้วผมก็วิ่งลงมา วิ่งมาเรื่อยเปื่อยแล้วก็มาเจอศพ engine ล่าง
ผมแก้ทางซ้าย
เดี๋ยวนะ
วิ่งไปทางขวาก็เจอสีเหลืองนี่แหละ เดินตาม
พี่ปาล์มเจอศพอยู่ไหนนะ
ปาล์มเจอศพหน้าตาซ้ายแถวๆเยื้องซ้ายล่างปะ
ใช่ใช่ใช่เยื้องซ้ายล่างใช่ใช่ที่เลยห้องไฟจะไปห้อง engine ด้านล่าง
engine
แล้วสีดำอยู่ไหนอะ
ผมเดินผ่านทางห้องชิวอะครับ ทางขวาแล้วก็เจอเหมือนสีแดงอยู่ในห้องข้างล่างอะครับ
ใช่เหลืองกับแดงเหลืองไอเหลืองกับแดงเนี่ยอยู่ด้วยกัน แต่
วิ่งมาจากไหนนะสีดำเมื่อกี้
จากห้องชิวอะครับ
จาก
ก่อนห้องชิววิ่งมาจากไหน
ห้องชิวก็
วิ่งมาทางขวาครับ
ปาล์มวิ่ง
แล้วหน่วยอยู่ไหนนะ
ปาล์มมันต้องทางเดียวกับปาล์มเลยดิถ้างั้นน่ะ
หน่วยอยู่ไหนนะ
ผมมาอยู่ ผมตอนแรกผมแก้ออกซิเจนซ้ายใช่ไหมแล้วผมก็วิ่งวนอ้อมขึ้นมาไปห้องขวา
ซ้ายในห้องแอดมินน่ะเหรอ
ใช่ แล้วก็ผมก็วิ่งวนไปทางขวามาเจอสีเหลือง แล้วปาล์มบอกว่าปาล์มอยู่กับสีเหลืองตอนแรกใช่ไหม
อืม
แล้วปาล์มก็วิ่งไปเจอศพทางซ้าย
อืม
อย่างนั้นไม่เจอสีดำเหรอ
ไม่เจอไง
เออสองคนเนี้ยมีใครโกหกแล้วทางนั้นอ่ะ
หวายเด็กขี้โกหก
แล้วคือปาล์ม
เดี๋ยวเจอสีดำปะ
มันก็มีสิทธิ์ปาล์ม
ผมสงสัยสีดำ
ได้แต่ก็หรือจะเป็นสีดำจริงๆไม่โอ้โหต้องเซนส์แล้วว่ะมันบอกไม่ได้ว่ะ
ผมก็เดินผ่านมาพอดีก็เห็นกันสองคนอยู่ในห้องอะครับ ทางขวา
สีเหลืองเราโหวตอะไรไปนะสีเหลืองอ่ะ
ผมโหวตสีดำไปผมสงสัยสีดำอ่ะ
มันมีแค่เนี้ย มันมัดสุดอ่ะ บอกไม่ได้อ่ะ
ก็
ก็
เปล่า
โหวตถูกก็ชนะมั้ง
โหวตถูกก็ชนะถ้าโหวตผิดก็แพ้ไม่โหวตผิดก็ยังได้แก้ตัวอีกรอบ
เนี่ย
ไม่จริงๆอ่ะบานาน่าเห็นทุกอย่างเลยนะ คือผมอ่ะวิ่งกวนตีนกล้องเว้ย คือมันจะมีตรงนั้นอยู่กันอยู่สองคน เออ มันจะมีไอ้วีวีกับไอ้สีดำอ่ะ เออ ผมวิ่งกวนตีนกล้องเลยสามคนตรงที่ผมตายนะ และไอ้ขวาล่างไอ้ห้องคิวอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ก็มีอะไรพูดห้องคิวไอ้สัตว์ ไม่คือบานาน่าไม่เห็นสีดำใช่ปะ
ผู้ใครจะรีบ
ไม่เห็นสีดำเลยอะ
จริงเหรอแต่ผมวิ่งกวนตีนกล้องให้สีดำให้อะไรเห็นอยู่นะ
จะรีบทำไม